สวัสดีครับผม ผมดีเจเคนนะครับ วันนี้ก็มาหาคุณผู้ฟังชาว SEED นะครับ ก็มาพร้อมกับน้องวินนะฮะดีเจวินนั่นเอง
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
อ่าเรามากันสองหนุ่มนะครับ
อ่า
ก็จะมาสัมภาษณ์ศิลปินสองท่านนะฮะที่เป็นคู่ดูโอนะฮะที่เอ่อถ้าพูดชื่อไปเนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่นะฮะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยชาว SEED คงจะคิดถึงพวกเขาอยู่ครับ ขอต้อนรับดังๆครับกับบางแก้ว
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะให้แนะนำก่อนเลยดีกว่าเพราะแยกไม่ออกฮะ
เออคนคนคนไหน
ผมบาสนะครับ
ผมผมบอลนะฮะ
อืม ครับผมห่างหายไปนานครับไปทำอะไรมาบ้างครับตอนช่วงที่ห่างหายไป
ช่วงที่ห่างหายก็ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ครับ
ทำเพลงหาแรงบันดาลใจในการทำงานอะไรครับผม
อืม
อืมก็เรียกว่าเติบโตขึ้นเยอะเลย แล้วก็ได้ชื่ออัลบั้มใหม่ด้วย
ครับ
ว่าพัฒนาการนั่นเอง
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเราพัฒนาการขึ้นใช่ไหมฮะเลย
จริงๆพัฒนาการมันมาจาก
เป็นเพลงคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้
จะเป็นคอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้ฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันต้องมีการพัฒนาฮะก่อนที่เราจะขับรถ
ไม่ว่าเราจะรักกัน
เราก็ต้องขึ้นม้ามาก่อนก่อนจะรักกันก็ต้องมีการพัฒนาถึงมาเป็นความรักเหมือนทุก
อ๋อ ครับ
อืม
อย่างเลยครับ
คือมันมันจะมี
ก็เลยตั้งชื่อว่าพัฒนาการ
บอกถึงว่าความตั้งใจแบบว่า ถ้าเราอยากเป็นดาว เราก็ต้องต้องกล้าอย่างเงี้ยครับ
เราจะ
อืม
มันบอกว่าคนที่เป็นดินก็เป็นดาวได้ยากไป ก็คือมันต้องพัฒนาอะไรเงี้ยครับ
คือทุกอย่างบนโลกใบนี้คือพัฒนาการได้หมดอืม
ก็เลยเป็นคอนเซปต์ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะไหนๆก็มีอัลบั้มใหม่กันแล้วนะฮะแล้วก็
ครับผม
ครับผม
อยากให้ฝากถึงซิงเกิลดีกว่านะฮะว่ามีซิงเกิลใหม่มีเพลงอะไรบ้างอะ
ซิงเกิลแรกเป็นซิงเกิลชื่อเพลงว่าโสดไม่รู้ตัวนะครับก็เป็นเพลงสไตล์บางแก้วแบบที่เราเคย
โสดไม่รู้ตัว
เคยคุ้นเคยกัน
ได้ยินได้ฟัง
คุ้นเคยกันอยู่
ครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ครับเนื้อเนื้อหาเป็นไงครับ
เป็นเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
เนื้อหาก็เป็นแบบว่าแฟนเราไปมีคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวรู้อีกทีคือเขาเป็นแฟนคนอื่นไปแล้ว ก็คือโสด
อ่ะ
เขาก็ทิ้งเราไปแล้ว
ไม่รู้ตัว
ไอ้ยา
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ยทำไมทำหน้าอินเลยฮะ
ไม่ไม่ไม่ครับคุณเคนคุณอย่าหยอกผมผมกำลังจี๊ดอยู่
อ๋ออ๋อกำลังจี
แม่เลขซิงเกิลหนึ่งครับซิงเกิลที่สอง
อีกซิงเกิลเอ่ออีกซิงเกิลหนึ่งเป็นเพลงชื่อเพลงเอามันไปทิ้งเป็นเพลงที่ผมแต่งให้กับปปส เอาไว้เป็นเพลงรณรงค์
หน่วยงานต้านยาเสพติดครับ เรามอบเพลงให้ปปส
ยาเสพติด คือเมื่อก่อนเรา มันจะมีเพลงประเภทประเภท Just Say No
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อืม
เรารู้สึกว่าเออเพลงนี้มันหายไป
ครับ
เราก็น่าจะทำเพลงให้สังคมบ้าง
เราก็เลย
อยู่มาสิบปีละก็เอาสักเพลงละกันอะไรครับ
ครับ อ
คืรับผมก็เรียกได้ว่ามาฝากซิงเกิลใหม่นะถึงสองเพลงเลยทีเดียวนะ
ม
ครับผม
ครับก็ยังไงใครที่สนใจอยากจะติดตามบางแก้วเนี่ยจะติดตามได้ยังไงบ้างครับ
หลักๆตอนนี้ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท บางแก้วร็อกแบนด์ ดอท คอม ครับผม
บางแก้ว Rock Band นะครับ .com
ครับแล้วถ้าเกิดดาวน์โหลดนะครับตอนนี้
ดาวน์โหลดตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับกำลังจะได้เรียกครับ
ได้เลยกันแล้วครับ
อ๋อรอเลขอยู่เหมือน
ได้ครับ รอเรียกอยู่ครับ
เหมือนรอหวยเลยนะครับ
ประมาณนั้นครับกำลังหมุนอยู่ครับ
ครับผม
โอเคนะครับก็ยังไงใครที่รักใครที่ชอบนะฮะบางแก้วก็ติดตามได้นะครับที่ SEED เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ของเรานั่นเองนะครับก็ยังไงวันนี้
ครับผมแล้วก็ต้นเดือนต้นเดือนมิถุนายนก็คงจะได้ดูเอ็มวีกันครับ
เอ็มวีกัน
อืม
อ่าพูดถึง เอ็ม วี หน่อยก็ได้ฮะ
ครับ
เอ็ม วี ก็เป็นดราม่ามากครับ ต้องไปรอดูครับ
โอ้โห
เนี่ยเรียกได้ว่าดูแล้วน้ำตาตกในโสดไม่รู้ตัวเลยทีเดียว
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
ประมาณนั้นครับ
ขาดผู้ร้ายไหมครับเดี๋ยวผมไปเล่นผู้ร้าย
โอ้โหผู้ร้ายหล่อขนาดนี้ไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ
งั้นขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อย่า